เวียกการเวียกงานบ่เฮ็ด
อ้า
วุ่นวายแต่กับผู้สอนรอดชาย
อ้า
ย่ามไปย่ามมาน่ะเอิ้นกูแน่
อ้า
เอาคือเลยพี่น้องปาด
ขออนุญาตเพิ่นจะเปิดเด้อเราเราเพิ่งเสีย
ขออนุญาตพ่อเยเปิ้ล แม่นจ้ะพ่อเย
เรา
เออ
เปิ้ลเพิ่งเสียไป
เพิ่งเสีย
อืม
ที่เราได้นี่
เพิ่งเสีย
เราขายให้บอดทดสอบ
เพิ่งเสียได้
อืม
สองมื้อสามมื้อ
ออกปลามานี่แล้ว
แม่นเพิ่งเสีย
ฮ้อน อากาศมันฮ้อนแล้วก็เราไปกินน้ำแล้วมันนอก
แม่นนี่เราเพิ่งเสีย แม่นจ้ะ
อืม
ฮ้อนคักๆเรา
เรา
พ่อพ่ออย่ากินพ่ออย่ากิน
ไม่รุ่นนี้ตายยากรุ่นนี้ตายยาก เพราะว่านี่เยอะ
เออ
หนูพ่อหนูกำลังถามเพิ่นว่า เพิ่นสอมพัดลมให้แม่หนูเห็นว่า
อืม
ตัวได้สอมบ่ได้ไหมเพิ่นแกะเอาทองแดงแบบ
ต้องแดงมันเฮ็ดอีหลีก็เก่งกันนะบ่ได้คิดนำผู้ใดจ้ะ
แกะแบบแกะแบบชำนาญเลยแม่พ่อนี่แม่เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่ง
ขนาดรถเครื่องแกะได้ค่ะ
ปกติมันก็
เครื่องซักผอกซักผ้าตู้เย็นแกะได้หมดจะบ่หาจะเผาจ้ะ
เจ้าอัน เจ้าที่แต่งสุดใดไปไปไปเบิ่งหมอลำสุดนี้เห็นบ่
เอาจักแล้วบัตรสิหาให้บ่โอ้โหแล้วเด้อเขา
บ่แม่น เด้โอ้ที่แรกเป็นสุดสุดสุดนี้อยู่น้ำบานก่อนมาเดสิแปแต่งเป็นสุดอัน
เออ เออ เดี๋ยวบัตรสิหาให้อยู่
คือเดี๋ยวพี่น้อง
อ่า
ปกติเป็นหยังมันจะเฮ็ดเก่ง
ให้พี่บอลเอามาให้เลยก็ได้ค่ะ
จ้า
ปกติมันไปหาหลักของอยู่อะอยู่ที่ตามบ้าน
อืม
แม่นบ่เจมิง
บ่เคยลักจ้ะ
บ่เคยรักบ่จ้ะ
จ้ะ
รักรักแต่อะไรพัดลม
โอ้ ย มันไปลากผัวเขาอ่ะนะมันเก่งแท้
เน
เออ
ี่
เออ
ย
เออ
ผัวกูมันกะโบเวน
ไหน
เออ
อืม
ไปไปน้ำกันกับยายไล่อยู่บ่ได้ไปน้ำ
เออ
ไปจ้ะ
กันบ่
ไปไปพอกันเรื่อย
โดยโดยเฉพาะ
เอ้ย
เจมิง
หาหาผู้
บ่แม่น
หาผู้ชายบ่พอแล้วก็เอากันเอง
โดยเฉพาะอะไรพัดลมแม่นมา
จ้ะ
อ่า
ครับ
บ่ไป
หาผู้ชายบ่พอแล้วก็เอากันเอง
อ๋อ
บ่แม่น บ่แม่นไปมองเดียวกันบ่
ไผเอาไผวะ
แม่น
ไผได้ไผนี่
มานี่
เจมิงนี่จะไล่ได้
จะไล่ได้
ว่างหันนี่
โอ
ว่างหัน้นี่ถามเรื่องคิ้ว เรื่องเขียนตา เรื่องตุ้มหู เรื่องพัดลมแล้ว
จ้ะ
อยากถามเรื่องสุด
สูตรมัน FC ส่งมาให้จ้ะ
เนี่ยกำลังสิถามเลย หนูกำลังสิถามเลย
แม่นจ้ะ FC เห็นใจคือๆอย่างเขาก็ส่งมาให้หลายบ้านจ้ะ
คือหยังคือหยังล่ะคือหยังล่ะ
สุดไว้น้ำมันนะใส่ไปมันก็แนม
คือหยังคือหยัง
ตอบน้ำมาท่านมา
ต้องต้องสายเดี่ยวเท่านั้นนะ
ตอบน้ำมาท่านมา
จ้ะสุดไว้น้ำก็กล้าใส่ไปจ้ะ
เนี่ย
สุดไว้น้ำขี่ไปขี่รถซาเล้งย่างก็ไปตลาดคนแนมมึงดากแซวค่ะ
เออ
เพื่อแล้ว
ผมมีกล้าจนมาขายของเลยจ้ะมีทุกคนแนมเบิ่งเจมิ่งหลายคนโอ้ยไอ้ยะมีคนกลืนน้ำลายทาแล้วจ้ะ
เออ เอ้ ยเป็นไหนอะไร
ยายไล่ถึงกับเบ๊ปาก
เป็นไหน
คือสิมั่นใจเจะของเนาะอีกผากเอ้ย
เอาต้นขนาดคือถึงขึ้นนำไล่ทาไหม
บ่อายคนเลยจ้ะ แม่นจ้ะมันก็กลืนน้ำลายจ้ะ
ได้กินหยังเดี๋ยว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 
ขนาดมันก้นของน้ำขี่มันสุนยังยางออกมาค่ะ
ได้กินหยัง
ฮะ
กินอะไร
นี่มันลมมันหมิ่นไป
โอ้ยบ่ผ่านได้อมิงเด้อ
เออ
กะสิเม็นปลานี่ก็พุ่นน้องสา
เออ เป็นอย่างไปว่าไปหนองสะ
ตอนแรกหนู ตอนแรกหนูเบิ่งคลิปนี่เนาะ
อืม อืม
นอกจากหนูเบิ่งในคลิปอยู่ในของเจมิงเนี่ยหนูคิดว่าป้าดเจมิงเราคือรสนิยมสูงแท้สุดสุดแต่ละสุดเรา
แม่นจะใส่ชุดไหนก็คือเบิดจ้ะ
มีแต่สายเดียว มีแต่แบบเดทชุดเดทชุดเดทประมาณนี้
แต่ชุดเรียบร้อยมันคนแน่เมืองว่ามันเป็นเจมิงเดี๋ยวมีคนวางนั่นจ้ะ
อืม
เดี๋ยวยู
ต้องชุดสายเดียวมองไกลๆเขาก็รู้เบิดจ้ะ
พอ YouTube มัน YouTube มันถีจับก็คือคือชุดเจเจมิงแต่ละชุดนี่นั่งลงคือมีออกมันแม่จ้ะ
ยังออกเหรอคะ
บ่จักดอก
อ๋อก็เลยอยากถามเจมิ่งนะว่าสุดมาแต่ใสแต่ว่าเราตอบไปแล้วว่า FC ส่งให้
แม่นจะไม่เจ็บที่ส่งมาให้จ้ะบางคนก็ซื้อมาใส่บ่ได้ผัวก็ด่าจ้ะ
อ
เขาก็เลืยไปให้เจมิ่งให้ใส่จังจะคือก็ว่างั้นจ้ะ
ม อืม
ปืนใส่เนี่ยออกจากบ้านบ่ได้เด็ดขาดจ้ะเพราะเสือกผูกไว้จ้ะ
อืม อื
เจมิ่งบ่อยากบ่เยอะนำผู้ใดเด็ดขาดจ้ะ
ม อืมเป็นหยังจังบ่ยาก
พอช่วงนี้บ่มีผัวผัวเสียชีวิตแล้วจ้ะ
ผัว น่าผัวเสียชีวิตบัดนี้สิเอาผัวใหม่ผัวก็สิเสียชีวิตอีก
บ่อยากเอาจ้ะ
ถือผัวชีวิตอ่ะถือว่าผัวเราจะโชคดีที่สุดแล้ว
อ่าเราไปก่อนเนาะ
ถ้ายังมีชีวิตเนี่ยถ้ายังมีชีวิตเนี่ยโชคร้ายแน่นอน
ว้า
เพราะว่าตอนนี้กินขึ้นมาเหม็นซะเหลือเกินไม่ไหวอีแม่
พ่อเป็นตะโคมข้อได้พ่อ
โอ้ย
บะอ่าฝากผลงานเนี่ยให้พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นติดต่อติดตามไปทางใดบางคนเพิ่นยังบ่ฮู้จักเกมมิ่งเป็นไผนี่จ้ะ
แม่นจะบางคนก็ว่าเจมิงตัวปลอมเขาก็ถามแบบนั้นจ้ะแต่ตัวจริงเลยค่ะนี่
หันแล้ว
ในไหน TikTok เหรอ
ตัวจริงตัวจริงต้องหยังตัวจริงต้องคิวกับ
อืมเห็นเกี่ยวแบบเก่านี่ค่ะถ้าแป้งน้ำแดงปากแดงแก้มแดงใส่ชุดท้ายเดียวประจำค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้หูบ่นี่ตอนนี้หูบ่นี่แก้มบ่แดงแล้วนี่
นี่ จ้ะ
เอ๊ะ
แก้มโมแดงกันนัดไปลง TikTok ก็ยังว่า
ดูใน TikTok เหรอพี่ไม่รู้
เออ
คือเจมิงค่ะ
เฟซไงเฟซเขาไงเขาทำ
ไปถ้านาให้แดงอีกอีเพิ่มอีก
คลิปเรียวคลิปอะไรอย่างงี้
จ้ะ
หูบ่ว่าตอนนี้หนาบ่แดงแล้วเริ่ม
ชื่อเฟซอะไรอ่ะ
แมนอยู่จ้ะ
บ่สดใสแล้ว
เติมเติมแน่เติมแน่เติมแน่เติมนา
เออ
อืม
แน่เติมนาแน่
เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสแล้วตอนนี้
อืมบ่ต้องมีเครื่องสำอางเครื่องสำอางบ่ได้พกใส่กระเป๋า
โอ้บริพก
โอ
จ้ะ
เครื่องสำอางมามีบ่มีบ่
้ย
บ่ได้พกอยู่เลย
สม
มีแก้มแดงบ่
จ้ะ
สมซื้อเพลงอีหลีวะ
อืม
สมซื้อเพลงอีหลีวะเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสแล้ว
เอ้ ยเออ
เอ้ย
แต่กิ้วที่คือปิงข่าว
ทาแป้งเด้อทาแป้งทาหนาเด้อ
พี่ท่าพอขอบแปะ
สวัสดีค่ะ
พี่
สวัสดีโค้ชซนนะคะ
ทั้งพี่นี่จังบ่ยืน
วันนี้มาบุก
กะขอบคุณเจมิงเนาะค่ะขอบคุณเจมิง
กองถ่ายนะคะเพลง
ที่ให้ความรู้เนาะค่ะว่า เออเจมิงอยู่บ้านนี่คือ
อ๋อ
เฮ็ดพัดหลอกพัดลมเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เฮ็ดหลายอย่าง สู่ชีวิตคือรายได้
ตั้งใจ
ใช่เหรอ
เดือน
หากินจ้ะตั้งใจเลี้ยงตนเองค่ะ
ใช่นี่เหรอ ใช่นี่เหรอ
บอกค่ะตอนนั้นคลิปเดิมจ้ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเฟซลืม
อ๋อ อ๋อนี่เนี่ย
แต่เฟซตอนนั้นโทรศัพท์มันตกเสียคนเก็บไปแล้วจ้ะ
เฟซใหม่
อืม
บ้าบันนี้หนูอยากถาม
นางเอก MV พี่น้อง
รายได้ดีบ่แต่ละเดือน
มือหนึ่งสองมือแล้วละพันกลัวาจ้ะ
นางเอก MV
โอ้
อีหลีค่ะบริกิตัวค่ะ
ออกจากกองไทยไหม
สองมาตั้งหนอเทียงนี่มันเป็นพันละจ้ะ
เขาเฮ็ดกองไทยไหมจ๊ะ
รับสมัครคน
โอ้ยจะเป็น
นี่เบิ้งเนี่ยค่ะนี่
แม่นมาหอดพีนี่ตัวละ
นี่จึงแม่นเจมิงจริงจ้ะนี่
ไหนอ๋อ
โอ้นี่ว่ะ
เจมิง
เจมิ่งช่างซ่อมพัดลมนี่
ลมมันผัดมาได้พี่
เขาไปเบิ้งเลยจ้ะใน
อืม
เจมิง
TikTok เจมิงช่างสายเดียวจ้ะนี่
ได้ยินบ่นี่ได้ยินบ่นี่ มันมาหอดพีอีหลี
จ้ะ
โอ้แล้วนะ
ก็คือเจมิงบอกว่า
MV ของพระเอกวัดค่ะซึ่งถามว่าสดใส
รับสอมพัดลมแต่ละมือนี่มันหลายโตเนาะที่
นี่จ้ะใน
นะคะ
เราสอม
TikTok คลิป
พี่น้องฝาก
สิบ
นี่ค่ะ
ติดตาม
ยี่สิบ
อืมไหน
ในเด้อวัน
โตแต่ละ
เจ
TikTok
มือที่เราสอมนะ
มิงช่างสายเดียว
อื
คะพี่น้อง
ม
นะคะ
เขาไปเบิ้งเลยจ้ะ
เบสติดเดือนมือหนึ่งได้มือละพันกว่า
อืม อุ้ยคนแสนสองแสนเก้าเลยนะ
เบสติดที่หาหมื่นถึงได้ต่อเดือน
เบิ้งนี่ตัวนี้คลิปนี่เขาเก่าล้านกลัวเว้ย
อืมไหนเหรอ
ฝนจะตกนี่
ใช่ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งทาง YouTube นะคะ
นี่เป็นนางสาราฝนตกกับเป็นนางสารากระทายรูปเองกับลง TikTok แป๊บเดียว
เออทำเองเลยเหรอ
ทำเองจะไม่ได้คิดน้ำผู้ใดค่ะเพราะเจ้าของรบฝนอีหลีค่ะก็คิดน้ำใจว่าเพลงฝนตกแน่นอนก็แม่นอีหลีกัน
เออ เออ
นี่เฮ็ดคือเหลือกัน
เออ
นางสาราที่พัทลุงจ้ะ
แอนมีปุ๊บปั๊บโอ้ย
สวยสวยใช่
เขาจ้างรีวิวอยู่
เออ เนี่ย มันต้องเขาชอบดูอะไรแบบนี้เนาะเรียวๆ
งาน
ไม่แต่งเติม
งานอยู่รถแห่ค่ะพี่น้อง จนเกียมมืด
อืม นี่แหละ ไม่สม สมกับค่าตัวหมื่น
อยู่ตอนนี้อยู่รถแห่ไปก่อน เพราะว่า
อืม
ขายงานรถแห่ไลฟ์สดขายงานด้วย
คลิปไหนคนก็เบิ่งหลายเงินเที่ยงกับเจมิ่ง
เออ
ติดงานให้ซอรักษาให้ซอด้วยรักษา
คนติดตามจะบ่ได้ไปเรือแล้วนึกผู้ใดอีหลีค่ะนี่
เออ
เพราะเอกลักษณ์เจ้าของมักใส่สายเดียวค่ะ
ต้นจ้างอยู่ที่รถแห่
เออ แล้ววันวันนี้เป็นไงเนี่ย
นี่ค่ะทำงานยังเสือแต่ในเบิ่งนี่ค่ะผมเวียกที่งานตั้งใจเฮ็ดงานหาเงินโอ้ยบ่ได้ไปยากเยอะผู้ใดจักเทื่อค่ะใส่ชุดสายสายสายเสื้อแขนสั้น
เออ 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 เออ
บ่ได้ไล่สิเอากูว่าเอา
มึงจะละสอมพัดลมนี่ก็ให้ได้อีหลีเด้อค่ะนี่
เก่ง เก่ง
เออ
กูได้กอดผู้ชายอีห่าม
เออ
มื้อนี้สอมพัดลมมึง
อ่า
ตีกระติบเบิดมาเนี่ย
สอมแป๊บเดียวติดบ่พอหานาทีเด้อนี่
ตีกระติบเบิดเหรอ
อืม
โอ้ยเพลงมันติดลิขสิทธิ์เพลงมันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวจังเปิด
อ่าโอเค
เริ่มเลยเนาะ
ให้หมู่เบิ่งเดี๋ยวยังเปิดให้หมู่เบิ่ง
อืม
อ่า
เดี๋ยวบัดเดียนเดี๋ยว ได้มือละพันกว่าพันกว่านี่เบ็ดเสร็จเดือนละห้าหมื่นเลยนะ
ได้จ้ะ
เอาเงินไปใส่ไปปีผู้ชายบ่
ฝากธนาคารจ้ะ
ฝากธนาคาร
จ้ะ
มีหลายแสนละบ่
บ่รู้คือกันจะจะได้มาก็ฝากไว้ฝากไว้จ้ะ
บ
บ่ต้องไปหยิบยืมผู้
อืม
อ
ใดค่ะ
ว้า
ยามแก่กันมากรักษาตนเองสบายใจจ้ะ
อ่า
บ่ต้องไปเยือกยากกับผู้ใดค่ะ
อันนี้คือเราได้เราสองพันลมมือละยี่สิบโตสามสิบโตบนนี้นะ
แม่นอีหลีค่ะเรื่องสอบจิมิงตั้งใจอีหลีค่ะ
ดีๆนะ
มันทางดีๆเนี่ยมันยูทูบมันสี
อืม
จับหีโอ้ยยูทูบมันสีจับ
อืม
ไอ้นี่เซนเซอร์
อ่ะ ขอบคุณเจมิ่งมาก เจมิ่งสายเดี่ยว
เจมิงสั่งสายเดียว
ชาสายเดี่ยว อืม โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับขอบคุณมากนะครับ
ปาดปาดชุดเจมี่คนน่ะเขาจะ.